สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Sims 4 นะคะ พบกับน้องฟ้าใสและส้มโออีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ส้มก็มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ พาน้องฟ้าใสมาเที่ยวทะเลจะเห็นได้ว่าต้นคลิปนี้ค่อนข้างที่จะผาดโผนแบบตีลังกา 3 4 500 ตลบ ตอนนี้น้องฟ้าใสนะคะ เริ่มกลายเป็นคนร่ำรวยมีฐานะขึ้นมานิดนึง ก็ต้องมีการแบบว่ามาเที่ยวพักผ่อนขี่เจ็ตสกีอะไรอย่างนี้โอ้ให้มันดูสมฐานะแบบสมมงดาราระดับ 5 หน่อยค่ะทุกคนจำได้ไหมคะจากครั้งที่แล้ววันนี้เราจะมาทำงานเก็บเงินกันเพื่อที่จะย้ายบ้านให้น้อง ซึ่งก่อนหน้าที่ส้มจะมาเล่นเนี่ยส้มก็ได้ดูบ้านใหม่ไปประมาณ 2-3 หลังแล้ว แล้วก็ไปเจอบ้านที่ถูกใจอยู่หลังนึง ราคาประมาณ 50,000 นิดๆ เดี๋ยวเราทำงานนะคะ เก็บเงินให้ได้สักประมาณ 70,000 แล้วเดี๋ยวเราจะย้ายเข้าบ้านหลังนั้นกัน ตอนนี้ส้มก็รับงานให้น้องเพิ่มแล้วนะคะนี่โดยเราจะมีการถ่ายทำนะคะ วันเสาร์เวลา 9 โมง ตอนนี้เป็นวันศุกร์แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอีก1วันก่อนที่จะไปถ่ายทำแล้วก็ไปเก็บตังค์กัน สร้างปราสาททรายเสร็จพอดี โอเค เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ เวลาที่เราอยู่บ้านนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะเพิ่มตัว fame point ของเราถึงแม้ว่า fame point ของเรานะคะ จะเต็มแล้วแต่ละเราก็ยังจะต้องเพิ่มตัว fame point ของเราไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นตัวดาราเป็นการรักษาระดับดารานั่นเอง และก็ไม่ลืมอีกอย่างหนึ่งคือการวาดรูปนะคะ เพื่อที่จะอัพเงิน แล้วก็มาถึงวันที่ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ มาเตรียมตัวเพื่อที่จะทำการแสดง แล้วก็อย่าลืมนะคะ อัพ quest ตัวด้านซ้ายมือของเราด้วย เพราะว่ามันมีผลต่อการทำงานในวันนั้นๆนะคะ ว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่ เราก็ต้องทำ quest ให้มันได้เต็มขีดให้ได้มากที่สุดนั่นเอง จากนั้นนะคะ เมื่อเราเตรียมตัวเสร็จเราก็กด Tell Ready to Perform เพื่อที่จะทำการแสดงในวันนั้นๆกันนะคะ
Jamala Bubrish. Yob Sims.
Yip Sims. Kango.
Hushpo! Navy Lino Yip Sims. Oh.
Oh.
Nulu.
สำหรับวันนี้ก็ถ่ายทำจบแล้วค่ะ ได้เงินตั้ง 19,450 เหรียญทุกคน เงินเราอัพมาตอนนี้ 70,000 เรียบร้อยแล้ว เกินคาดมากค่ะ ตอนแรกที่รับงานมันขึ้นมา 6,000 แต่ว่าพอเราทำไปเราได้เต็มขีดนะคะ การแสดง 3 ดาวเราเลยได้เงินบวกเพิ่มนั่นเอง ได้เวลาย้ายเข้าบ้านใหม่กันแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ เราต้องไปอัพวิดีโอกันก่อน ก็มาที่คอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะคะ Post Update แล้วก็ Reply to Comment ค่ะ เป็นการอัพ fame ของเรา ตอนนี้ก็อัพ fame เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านเพื่อที่จะเตรียมตัวย้ายเข้าบ้านใหม่กันค่ะ เทคนิคการที่เราจะย้ายเข้าบ้านใหม่นะคะ เราจะต้องเก็บของทุกๆอย่างนะคะ ลงในกระเป๋าของเราก่อน เพื่อที่เวลาเราย้ายเข้าไปในบ้านใหม่เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์เยอะมากนะคะ กดมาที่ตัว Build Mode ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดมาที่สิ่งของของเราที่จะเก็บเข้ากระเป๋านะคะ กดมาที่ตรงรูปนี้ Household Inventory ค่ะ กดเลยนี่ มันก็จะมาที่ Place in Inventory นะคะ เห็นปะ ตอนนี้ของมันก็จะมาอยู่ในกระเป๋าของเราเรียบร้อยแล้ว เราจะเก็บทุกอย่างนะคะ ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ลงในกระเป๋าของเราค่ะ เก็บไปเลย ตอนนี้ส้มก็ย้ายเกือบทุกๆอย่างนะคะ เข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ และของมันก็จะมาอยู่ในนี้ ซึ่งของในนี้นะคะ เราสามารถขายก็ได้นะคะ โดยกดที่สิ่งของแล้วก็ลากมา กดที่สิ่งของแล้วก็มาตรงเซลล์นะ นี่มันก็สามารถขายเป็นเงินได้ ถ้าสมมติว่าอยากจะขายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บของไว้ก่อน เผื่อไว้ว่าเราจะต้องใช้ในอนาคตตอนที่ย้ายบ้านใหม่นะ การย้ายเข้าบ้านใหม่นะคะ เราก็จะกดมาที่ตัว Manage World ตรงนี้ เดี๋ยวเราเซฟเกมก่อนนะคะ The Sims นะคะ ก็จะพาเรากลับมาในหน้า Manage World เราก็ไปเลือกเมืองที่เราจะย้ายไปเลยค่ะ จำได้ไหมตอนแรกเราจะย้ายมาที่ Glimmer Box นะคะ แต่ว่าส้มรู้สึกว่าบ้านนี้ส้มไม่ค่อยโอเคละ ส้มไปเจอบ้านหลังใหม่ นี่อยู่ในเมืองนี้ เมือง Willow Creek นะคะ นี่ ราคา 46,000 เดี๋ยวเราจะย้ายเข้ามาในนี้นะคะ เดี๋ยวกดกลับไปที่ตัวน้องก่อน กดที่บ้านค่ะ เสร็จแล้วก็กดมาตรงนี้ ตรงมอ ตรงนี้ค่ะ Move out household นะคะ ที่เป็นรูปขนย้าย ปุ๊บแล้วก็ไปเลือกบ้านที่เราจะย้ายไปเลยค่ะ คือหลังนี้ กดย้ายเข้าไปเลยค่ะ confirm เขาก็จะถามว่าเราจะคีปเฟอร์นิเจอร์เข้าไปไหม โดยถ้าเกิดว่าตรงนี้นะคะ มันจะสามารถแบบ un เฟอร์นิเจอร์ก็ได้จะเป็นการ save เงินของเรานะคะ คือเราไม่เอาเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นดั้งเดิมที่บ้านสร้างให้ค่ะ แล้วก็เราเข้าไปสร้างใหม่ หรือว่าเราจะเอาเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะคะ ส้มจะไม่เอาเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวส้มจะเข้าไปสร้างเอง กดไปเลยจ้า ตอนนี้น้องนะคะ ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่เรียบร้อยแล้ว เห็นปะ บ้านบางพีมาแล้วจ้า กด play กันเลย เพื่อที่จะเข้าบ้านใหม่ มาถึงบ้านใหม่เรียบร้อยแล้ว การแต่งตัวน้องแปลกๆนิดนึง เพิ่งมาจากการถ่ายหนังเมื่อกี้ เดี๋ยวเราพาทัวร์บ้านกันก่อนค่ะทุกคน นี่ก็คือบ้านของเรามีโรงจอดรถตรงนี้ด้วย แต่ The Sims นะคะยังไม่มีรถณปัจจุบันนี้ ดังนั้นก็เอาไว้แบบใช้สอยทำอะไรต่างๆแล้วกันเนาะ มาดูชั้นบนก็จะมีห้องน้ำ1ห้อง ห้องอะไรไม่รู้ห้องหนึ่ง และนี่น่าจะเป็นห้องนอนนะคะ มีโซนระเบียง แล้วก็ตรงนี้นี่ส้มชอบมากเลย ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นสวนที่อยู่กลางบ้านนะทุกคนสวยมาก อันนี้ส้มว่าจะทำเป็นโซนครัวน่าจะเหมาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบเราเข้ามาถึงหน้าบ้านนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาแต่งบ้านกันก่อนค่ะ จำได้ไหมทุกคนที่เราเอาข้าวของของเราใส่กระเป๋ามา เราก็กดมาที่ตรง Build Mode เลยค่ะ นี่แล้วก็เห็นป้าตรงนี้ ตรง Household Inventory นะคะ ของทั้งหมดที่อยู่บ้านเก่าของเรามันก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวส้มจะเริ่มเอาอะไรลงก่อนดี เดี๋ยวหาก่อน เอาหลอดไฟลงก่อนละกัน วิธีการที่จะดูว่าเอ๊ะหลอดไฟนี่มันสว่างเพียงพอไหม กดมาที่ตรงนี้ค่ะ ปรับโหมดให้เป็นโหมดกลางคืนนะคะ นี่เห็นป่ะโหมดกลางคืนมันก็จะมืดๆหน่อย เราจะได้เอาไฟลงเพื่อที่จะดูว่า เอ้ย มันโอเคแล้วหรือยังนะคะ เอาไฟลงก่อน ส้มก็จะเอาไฟลงให้มันทั่วๆบ้านเลยนะคะ อ้าวไฟหมดแล้วมี10ดวง แล้วเดี๋ยวเราสร้างเพิ่มนิดนึง ตอนนี้ส้มก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาอะไรเป็นห้องอะไรอยู่ เดี๋ยวเรามาค่อยๆแต่ง โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งชั้นล่างกันก่อนนะคะ โซนนี้ส้มว่าจะเอามาเป็นโซนครัวนะทุกคน เดี๋ยวเรามาสร้างเคาน์เตอร์ครัวกันก่อน เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคนดูนี่ บ้านมันสวยมากเลยอะ เห็นปะ มีแบบสระน้ำเอยอะไรเอย แล้วตรงนี้ก็แบบว่าเป็นลานกว้างๆเปล่าๆ ตรงนี้เดี๋ยวส้มว่าจะเอาไว้ปลูกต้นไม้นะ เอาไว้ขาย เดี๋ยวกลับมาที่โซนครัวของเราก่อน ส้มคิดไว้ว่าบ้านเนี้ยส้มอยากได้โทนสีแบบขาวตัดกับสีไม้ๆอะ ดูแบบดีไซน์ดีขึ้นนะ เป็นไง หลังจากย้ายเข้าบ้านใหม่มันจะต้องมีอะไรที่มันแบบปรุงเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะคะทุกคน มันสามารถปรับเปลี่ยนเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ที่เข้ามุมได้ แล้วเดี๋ยวอันนี้ส้มจะวางเข้าเซตกันมากแม่ แล้วตรงนี้วางถังขยะนะคะ เอ้ย ถังขยะเรามีนี่นา เอ้ย เมื่อกี้ส้มลืมป่ะ ส้มซื้อครัวใหม่หมดเลย แต่ว่าส้มมีครัวเก่าอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เราสามารถขายได้ค่ะทุกคน ขายมันไปเลยค่ะ เราจะได้ตังค์ด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โซนครัวของเรานี่ก็จะมีซิงค์น้ำนะคะ มีหม้อ มีแบบทำข้าวเนาะ ที่ผัดกับข้าวตรงนี้ อันนี้เป็นเตาแก๊สนะคะ ตู้เย็นแล้วก็ถังขยะ โอเค เดี๋ยวเรามาโซนหน้าบ้านตรงนี้กันก่อนค่ะ ส้มตั้งใจเอาไว้ว่าจะมานั่งกินข้าวตรงนี้นะ เพราะว่าที่ตรงนี้ส้มกะไว้ว่าจะเป็นที่โล่งๆ เอาไว้แบบเดินขึ้นบ้านได้สะดวกนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โซนชั้นล่างของเราเข้ามาก็จะมีตรงนี้นะคะ ไว้แขวนเสื้อผ้าตรงนี้ ส้มเอามาไว้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เอาไว้วางของต่างๆด้วยให้มันดูแบบบ้านไม่รกนะคะ เพราะว่าส้มเห็นว่ารู้สึกว่าแบบตู้เสื้อผ้าเนี้ยมันดีไซน์สวยนะ แบบคิดมาแล้วอะแล้วแบบโทนสีมันช่างเข้ากับบ้านของเรามาก อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวของเรานะคะ มีแจกันเล็กๆตะมุตะมีแล้วก็กรอบรูปเล็กน้อยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปแต่งโซนหลังบ้านกันก่อน นี่โซนหลังบ้านว่างๆของเราตรงนี้ค่ะ หลังบ้านก็เสร็จแล้วนะคะ ส้มว่าจะไม่ต้องใส่อะไรเยอะมากมาย ใส่แค่แบบพวกกระถางต้นไม้ที่เราจะปลูกก็พอเนาะ ต่อมาเดี๋ยวไปทำชั้น2กันต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับโซนชั้น2ของเราตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นห้องนอนนะ เพราะส้มรู้สึกว่าห้องนอนเนี่ยไม่ต้องใหญ่มาก แต่ห้องทำงานเนี่ยควรจะใหญ่ไว้ก่อน ดังนั้นห้องนอนเราก็เลยย้ายเข้ามาสู่ห้องเล็กตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องทำงานของเรานะคะ เห็นได้ว่าน้องนกเพนกวินนะคะ โดนเทิร์นเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นทีวีจอแบนติดฝาผนังเลย เนื่องจากเราเป็นคนรวยและไฮโซมาก เห็นปะ เราก็เลยแบบนิดนึงอัปเกรดให้น้องตัวนี้ก็เป็นชั้นหนังสือนะ มีโซฟาเล็กๆอยู่1ตัวเอาไว้แบบนั่งดูทีวี โซนม่านรูดของเรานะคะ โซนกีตาร์ โต๊ะคอม โต๊ะทำงาน แล้วก็โต๊ะดีเจของเรา เรียบร้อยสมบูรณ์แบบมากที่สุดค่ะ นี่ บ้านเล็กๆของเรามันดูอบอุ่นมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะ บันไดเก่าของบ้านมันสร้างทับนะคะ ตัวบันได ตัวกำแพง ทำให้เราไม่สามารถเดินขึ้นชั้น2ได้ ส้มก็เลยดัดแปลงบันไดเล็กน้อย นี่หน้าตาก็จะแปลกๆนิดนึง แต่ว่าตกแต่งด้วยสวนดอกไม้ห้อยบนเพดานต่างๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เอาต้นไม้มาตั้งแซมๆไว้ มันก็ดูแบบ ไม่แปลกไปมากมาย ก็ยังดูดีอยู่ ถือว่ายังดูดีแบบรกๆมั่วๆก็ตามสไตล์นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองทำครัวใหม่กันสักหน่อยหลังจากย้ายเข้าบ้านนี่ นางดูทำอาหารเก่งขึ้นนะทุกคน จากครั้งแรกที่ไฟไหม้ครัวเราไปแล้ว ตอนนี้ดูแบบเก่งแล้วเด้อ ชำนาญแล้ว ลีลาผาดโผนสุด เริ่มเล่นและดูเหมือนจะไม่ทำกับข้าวแล้วนะ แฟนคลับส่งข้อความมาอีกแล้วค่ะ มีความสุขมากช่วงนี้ น้องดู happy ดีกับบ้านใหม่นะ ดูแบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์น้องอะ ไม่อะ น่าจะไลฟ์สไตล์ส้มล้วนๆ แต่งแบบมั่วๆมาก สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจากไปกับภาพการเล่นเกมมันๆของน้องฟ้าใสนะคะ ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพาน้องไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็มีการรับงานได้เงินเพิ่มมาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ทุกๆคนดูกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาติดตามน้องฟ้าใสกัน สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย